ขอต้อนรับโยมทุกท่านเข้าสู่รายการ หลวงพี่เจมส์เคลมธรรม รายการที่จะพาโยมไปรู้จักกับพุทธธรรม ในมุมที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสาม ว่าด้วยเรื่อง ความสุขแบบพุทธ สุขที่ไม่ผูกกับสิ่งภายนอก อาตมาจะพาโยมทุกท่านไปสำรวจความสุขในรูปแบบที่ยั่งยืน ไม่ต้องวิ่งตามหาจากโลกภายนอก โยมเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งเราก็มีความสุขแบบฉาบฉวย สุขชั่วครั้งชั่วคราว เช่น ได้ของชิ้นใหม่ ได้กินอาหารอร่อยๆ ได้ไปเที่ยวที่สวยๆ ความสุขเหล่านี้มันดีนะโยม ทำให้ใจเราชุ่มชื่น แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ของชิ้นนั้นก็เก่า อาหารก็หมด ทริปก็จบลง ความสุขนั้นก็จางหายไป เหลือไว้แต่ความรู้สึกว่างเปล่า หรือบางทีก็ต้องวิ่งหาความสุขใหม่ๆ มาเติมเต็มอยู่ร่ำไป พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบความสุขแบบนี้ไว้เหมือนกับเกลือยม ลองนึกภาพเกลือที่เราใส่ในอาหาร มันเพิ่มรสชาติให้อร่อย แต่ถ้าเรากินเกลือเพียวๆมากเกินไป มันก็เค็มจัดจนกินไม่ไหว ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ความสุขที่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกก็คล้ายกัน ถ้าเรายึดติดกับมันมากเกินไป สุดท้ายมันก็ทำให้เราทุกข์ได้ เพราะสิ่งภายนอกเหล่านี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แล้วความสุขที่ยั่งยืนคืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสถึงความสุขที่ไม่ขึ้นกับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสภายนอก โยมบางคนอาจจะงงว่า แล้วมันจะสุขได้ยังไง ในเมื่อไม่มีอะไรมาบำรุงบำเรอประสาทสัมผัสเลย ความสุขนี้คือสุขในฌานโยม หรือที่เรียกว่าวิเวกสุข คือความสุขที่เกิดจากการอยู่เงียบๆ ลำพัง ปราศจากสิ่งรบกวนภายนอก ทำให้จิตใจสงบและเบิกบาน ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของพระอนุรุทธเถระ ที่ท่านเป็นเลิศในทางทิพยจักษุ ท่านเคยบอกว่า ท่านมีความสุขมากที่ได้อยู่โดดเดี่ยว ปราศจากความวุ่นวายทางโลก ท่านกล่าวว่า การอยู่คนเดียวนั้นสุขสบายยิ่งนัก ปราศจากความทุกข์ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของความสุขที่ไม่ผูกกับสิ่งภายนอกเลยโยม ลองนึกดูสิว่า ถ้าเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งของ เงินทอง หรือแม้กระทั่งผู้คน มันจะวิเศษขนาดไหน แล้วเราจะสร้างสุขในใจนี้ได้อย่างไร หลวงพี่ขอแนะนำสามขั้นตอนง่ายๆโยม หนึ่ง รู้จักสังเกตอารมณ์ตัวเอง ลองนั่งเงียบๆโยม สักวันละ ห้าถึงสิบ นาที สังเกตว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง มีความสุขไหม ทุกข์ไหม หรือเฉยเฉย ไม่ต้องไปตัดสินนะโยม แค่สังเกตเฉยๆ เหมือนเราดูเมฆลอยอยู่บนฟ้า มันมาแล้วก็ไป สอง ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน เวลาเรากินข้าว ก็ให้รู้ว่าเรากำลังกินข้าว เวลาเดินก็ให้รู้ว่าเรากำลังเดิน ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว หรือเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้เราลดความกังวลและความคิดฟุ้งซ่านลงได้ สาม รู้จักพอใจในสิ่งที่มี โยมลองมองดูสิ่งรอบตัวเราสิ มีอะไรที่เรามีอยู่แล้ว และมันก็ดีอยู่แล้วบ้าง บางทีเรามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนลืมมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ การรู้จักพอจะทำให้ใจเราสงบและมีความสุขได้ง่ายขึ้น หลวงพี่จะยกตัวอย่างเปรียบเทียบในชีวิตประจำวันให้เห็นภาพนะโยม สมมุติว่าโยมกำลังทำงานอดิเรกอะไรบางอย่าง เช่น วาดรูป เล่นดนตรี หรือปลูกต้นไม้ โยมจะสังเกตได้ว่าช่วงเวลาที่เราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ใจเราจะสงบ ไม่คิดฟุ้งซ่าน และมีความสุขอยู่กับสิ่งตรงหน้า นี่แหละโยม คือความสุขภายในที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะมาชมรูปเราสวยแค่ไหน หรือใครจะมาฟังเพลงเราเพราะแค่ไหน แต่มันคือความสุขที่เกิดจากการที่เราได้ลงมือทำในสิ่งที่เรารัก หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง โยมเคยเห็นเด็กๆเล่นไหม พวกเขาเล่นด้วยความสนุกสนาน ไม่ได้คิดถึงว่าของเล่นจะราคาแพงแค่ไหน หรือว่าเพื่อนจะเล่นด้วยหรือเปล่า พวกเขาแค่มีความสุขกับการได้เล่น ได้จินตนาการ นี่คือความสุขที่บริสุทธิ์ ไม่ปรุงแต่ง ไม่ได้ผูกกับสิ่งภายนอก การที่เราฝึกสร้างความสุขจากภายในนี้ จะช่วยให้เราเข้มแข็งขึ้นนะโยม ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน เราก็ยังมีที่พึ่งทางใจ มีความสุขที่เป็นอิสระ ไม่ต้องไปวิ่งตามหาให้เหนื่อย นี่แหละคือสุขที่ไม่ผูกกับสิ่งภายนอก อย่างที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ สุดท้ายนี้ หลวงพี่ขอฝากข้อคิดไว้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไรมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีมากแค่ไหน และเราสามารถสร้างความสุขจากภายในใจของเราเองได้มากแค่ไหน ขอให้โยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป สำหรับวันนี้หลวงพี่เจมส์ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า เจริญพร